อ่าโอเคครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับอ่าผมว่าผมจะไป ส่ง quest แต่คิดไปคิดมาผมว่าจะหาของมาประกอบแผนที่ให้มันครบส่วนนะครับมันขาดอีกนิดนึงเองครับ แล้วเราจะได้แผนที่แบบครบสามสิบสองแล้วนะ เดี๋ยวปกติเอ่อแผนที่มันครบสามสิบสองเหรอ เอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เศษซากเอ่อ แผนที่นี้ไม่รู้ว่าจะหาจากที่ไหนนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆก็น่าจะแบบเอ่อเกยตื้นแบบติดเกาะอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่ออุ้ยนี่ไงมีเกาะตรงนู้นครับ กับเกาะตรงนี้อีกหนึ่ง งั้นเราลองแบบ ขับรอบๆเกาะแถวนี้แล้วค่อยไปแวะเกาะเล็กๆกันนะครับ เดี๋ยวนี้เฮ้ยฮะ เดี๋ยวอ่าปกติมันมีหินแดงๆด้วยเหรอ เดี๋ยวดิเรือจะชนไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวนะเออเชี่ย อะไรวะเนี่ยปูขออนุญาตนะครับ photo mode ว้า เฮ้ยปกคลิปนะเนี่ย โอ้โหสวยเลยครับเราเอาปูไปด้านนี้แล้วเอาโอเคปึ๊บปึ๊บอ่า โอเคอ่าขึ้นขึ้นหน่อยครับขึ้นหน่อยโอเค อ่ายิ้มนะครับหนึ่งสองสามแชะหนึ่งรูปผ่านไปนะครับขอขออีกมุมนะครับขออีกมุมนะครับ หนึ่งสองสามแชะ ขอขออีกมุมนะครับขออีกมุมโอ้โหขอโทษนะครับเรื่องมากไปนิดนึงนะหนึ่งสองสามแชะนะฮะ โอเคขอแบบมุมมุมตรงตรงมุมตรงตรงหน่อยนะโอเคครับยิ้มยิ้มยิ้มเล็กน้อยครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอามุมนี้ดีกว่า โอเคครับผมหนึ่งสองสามเออเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพิ่งซ้ำแชะโอเคครับผมขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับอย่ากินผมด้วยล่ะขอบคุณมากเลยครับ โอ้ย ผมว่าเรือเราควรมีปืนใหญ่ติดด้วย ผมว่านะ นับวันยิ่งเจอของแปลกนะ นี่เหมือนจะเป็นปูเอ่อไก่พันธุ์ขั้นสุดหรือเปล่าตัวพระเอกเลยครับ หรือก่อนหน้านี้มันเคยมีอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยมาแถวนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพิ่งเคยมาแถวนี้นะ หรือผมเคยมาแล้วผมไม่ได้สังเกตไว้นะ อาจจะเป็น สิ่งนั้นก็เป็นได้นะฮะ โอเคอ่าหาสมบัติสมบัติสมบัติสะสมสมบัติหืม โอเคอ๋อตรงนี้เราเก็บไปแล้วครับเหมือนจะเป็นธงนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรฮะเหมือนได้ยินเสียงหมาหมาที่ไหนเห่าอ่ะ มาเห่ามาเห่า มาเห่ามาเห่า อ่าปลาที่เราไม่เคยตก ขอเอาก่อนนะ มีน้อยซะด้วยครับ โอ้แม่เจ้า โอ้บลืมเลยฮะ ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ มีโอ้โหเหรียญ หนึ่งอันแต่เสียงหมามาจากไหนวะเนี่ย ผมไม่ได้หลอนไปเองใช่ไหม ว่าแต่แผนที่เราจะไม่เจอจริงดิ ทำไมบรรยากาศมันดูแปลกๆวะเนี่ยมันดูน่ากลัว พิกล ชิหายแล้วผมจะกลับไปทันหรือไม่ใช่หรือมันทันหรือไม่ ไว้ ไว้ ไว้อะไรอ่ะสีขาวเลยถามพามโอ้โหวินาทีนี้ผมยังยิงมุกได้อีกสุดยอดจริงๆหน้าสิวหน้าควานขนาดนี้ยังมีอารมณ์เล่นอยู่นะ โอเคครับผมวันนี้เราอยู่ในมหาสมุทร โอ้โหอันแสนน่ากลัวชิหายเลย เอา ตรงนี้มีซากเรือเลย ชิหายแล้วไม่เห็น โอเคครับตรงนู้นมีแสงไฟครับเราไปที่แสงไฟก่อนครับไม่งั้นเราโดนแอมแน่ครับ โอเครีบไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไม่รอด เอาเฮ้ยโอเคขอขอเทียบเท่านะครับไม่รู้ว่า เหม็นสาบยังวะยังสดใหม่อยู่ครับ ขนาดเรือเป็นรูยังยังห่วงปลานะฮะ เหลือเชื่อจริงๆครับชายคนนี้ชีคนนะไปขายปลายังสดใช่ไหม เหม็นสาบละชิบหายแล้วเดี๋ยวมันจะเน่าแล้วอย่านะเดี๋ยวราคาตก ต้องรีบขายนะครับ โอเคอยู่ตรงนู้น สรุปเราไม่เจอแผนที่นะฮะสงสัยต้องมารอบอื่นปะ หรือมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อาจอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้ครับ จากลางสังหรณ์ของผมแล้วผมว่ามีโอกาสประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะเป็น ของอย่างอื่น ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือผมกดว่าว ส่วนอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คืออะไรวะมันมาจากไหนวะเนี่ย เก็บเป็นแหวน อุ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับโอ้คิดดูครับถ้ามันแบบ ยังไม่เหม็นสาบมันจะราคาเท่าไหร่ผมว่าบึ้มบึ้มแน่เลย โอเคเอาเก็บก่อน อ๋อสมบัติโอ้มีเยอะมากเลยนะ น่าไปปล่อยขายมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลืม โอเคครับไว้ในนี้แล้วก็ ใช้ skill เอ้ยแป๊บกดผิดโอเคใช้ skill แล้วครับ ประคูม ผมมาส่งแล้วทำไมมาหันหน้าไปทางนู้นวันนี้อ่ะ โอ้ยเวียนหัวหนึ่งเต็บเลยครับ ไม่ได้เจอกันนะครับคุณลุงผมไปอยู่ที่นู่นแบบมีเงินอุฟูมะคุณเดินเข้าไปและวางสายคาดที่ประดับด้วยอัญมณี ลงบนโต๊ะข้างๆน่าสะสม ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เยี่ยมเลยตอนนี้เรากำลังก้าวหน้าสุดๆไปเลย และผมก็รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ สายคาดเส้นนี้สามารถเรียกเงินได้เยอะเลย ถ้านำไปประมูลสำหรับเราแล้วคุณค่าของมันอยู่เหนือความมั่นคงทางวัตถุอย่ามัวแต่คุยกันอยู่เลยคุณสมควรได้รับรางวัล เขาเปิดหนังสือสีแดงเข้ม สั่นหนังสือส่งเสียงแตกออกมาเขาพลิกและเริ่มอ่านเสียงดังคำพูดอู้อี้ราวกับเขากำลังพูดผ่านหมอกหนาทึบ หุ้ยเหมือนเราจะได้ skill ใหม่นะครับ คุณได้ยินเสียงกำลังปะทุอยู่ในช่องหูคุณทันใดนั้นการมองเห็นของคุณก็สว่างจ้าและหูทั้งสองใบของคุณก็อื้อเขาปิดหนังสือลง เราต้องค้นหาต่อไป ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปหาที่ไหนได้อีก อืม ผมคิดถึงเศษซากที่ถูกโคลน Twisted Strand ดูดเข้าไป คุ้มค่าที่จะไปดูนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ผมทำเครื่องหมายไว้ที่แผนที่แล้ว เอ้า เรามีเหล็กกล้าอยู่แล้วเหรอ เออว่า โอ้ ผมลืมได้ไงวะเนี่ย อ่า ถ้าจำไม่ผิด อ่า ครั้งก่อน ครั้งก่อนผมไปฟาร์มมาแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยลืมได้ไงวะเนี่ย งั้นผมขอเช็คดูก่อนนะครับว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะ ตอนนี้เธอคงไปเกือบทุกเกาะแล้วสินะ เธอเจอสิ่งที่กำลังตามหาอยู่หรือยัง ผมไม่แน่ใจ ใบหน้าของเธอผ่อนคลายลง จำไว้ว่าเธอควบคุมมันได้ แต่เธอสงสัย มันเป็นเรื่องโง่ที่จะอดทนอย่างไม่ลืมหูลืมตา เธอยังมองหาเส้นทางอื่นได้เสมอ เธอเดินจากไปส่ายหัวและพึมพำมุ่งหน้าไปที่ประภาคาร เหมือนอ่าผู้ดูแลประภาคารเหมือนจะ เป็นห่วงเราปะหรือมีสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งก่อนที่ ผมจะมาเล่นมันผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเรามันมาจากไหนยังไงตะไบเทียนไขยังไงอะไรวะ ผมไม่รู้เลยอ่ะที่รู้ๆผมต้องมาเช็คของว่าว่าต้องใช้อะไรอัพบ้าง ไม่ใช่เช็คของสิ ผมมาเช็คว่าของเรามีอะไรบ้างไม่ใช่เหรอชิบหายละลืมแบบสัสๆรัสเซียโคลัมเบียหรือพี่เลย อ่ามีไม้เยอะแล้วครับเหมือนจะขาดเหล็กกับผ้าปะ เหล็กหนึ่งผ้าสามครับโอเค เหล็กหนึ่งโอ้ยอ้าวของครบเลยนี่ว่า เออ ของครบแล้วเหรอเอาเอาเหล็กอันนี้ออกมานะครับมันก็ขาดเงินสินะครับ โอเค สิ่งที่เหลือเราก็คือเงินนะฮะแปดร้อยเองครับเดี๋ยวเรากลับไปที่นู่นแล้วก็ฟาร์มไปอีกนิดแล้วก็น่าจะได้เลยนะฮะ โอเค เหมือนอ่าโอ้ เราต้องไปที่นู่นเลยครับไอ้เหี้ยเสียงไม่โอ้โอเค เหมือนเสียงผมจะเริ่มไม่ไหวเลยนะทำไมไม่เสียงไม่อย่างนั้นวะนะ นี่เพิ่งอัดมาแป๊บเดียวเองนะ เอ้ยเอาลืมไปครับคนนี้ไม่ต้องกดอะไรมากกด F ค้างแล้ว โอ้ขาดเงินไปสองร้อยนะครับ อืมนอนก่อนแล้วครับไว้พรุ่งนี้ก็เดินทางไปที่เกาะที่เดิมเดิมที่เดาะ แล้วก็ ลองใช้ skill นั่นกับปูนั่นดูนะฮะ เผื่อมีอะไรน่าสนใจเนี่ย <laughs> อ่าระหว่างจะเข้าอ่าวนะผมขออนุญาตลอง skill ได้ปะ ลิปซิงไปแล้วทำไมมันดูส้มๆเย็นๆขนาดนี้เนี่ยเพิ่งบ่ายสองยังไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อะไรวิบวับวะน่ะ คนเห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม มันวิบวับใช่ไหม สุนัข เฮ้ยถึงถึงว่าแล้วครับผมได้ยินเสียงสุนัขตลอดเวลาผ่านที่นี่ มีสุนัขสีน้ำตาลผอมโซกระโดดลงอยู่ในน้ำตื้นๆบางครั้งมันก็พุ่งลงไปในน้ำงับปลาตัวเล็กๆสีเงินขึ้นมาเทคนิคของมันใช้ได้เลยขึ้นฝั่งคุณกระโดดลงจากเรือที่น้ำลึกแค่ต้นขาสุนัขหยุดไล่งับปลาและหันมาสนใจคุณ อ่าลูบหัวได้ไหมอันงั้นขอลองเรียกกันแล้วครับ สุนัขกระดิกหางเล็กน้อยแต่ไม่ขยับไปไหน อ่าเราต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ก่อนที่เราจะลูบหัวอ่าเราต้องโยนปลานะครับ คุณโยนเศษปลาลงไปในน้ำใกล้ๆกับสุนัข มันกระโจนเข้าไปตรงนั้นและกินน้ำทะเลเข้าเอาเฮ้ยชิบหายละขอโทษครับน้องหมา เราขออนุญาตเดินเข้าไปช้าๆนะ คุณเดินลุยน้ำไปที่ฝั่ง พอคุณเข้าไปใกล้สุนัขจะถอยหลังออกเล็กน้อยและนั่งลง โอ้โห ผมต้องเรียงระดับความสำคัญสินะ เอ่อ เรียกสุนัข แล้วก็เดินเข้าไปหาช้าๆโอ้ โอเคครับ เข้าใจละ เอ่อถือปลาไว้ในมือครับ อย่างแรก โอเค แล้วก็ลูบหัวมัน คุณเอื้อมมือไปลูบหัวสุนัขเบาๆตาของมันมองที่มือของคุณ และดูเหมือนมันจะเข้าใจคุณไม่ใช่คุกคาม อุ้ยนอนสนใจมากับพี่ไหมน้อง พี่อยากได้คนล่องเรือไปด้วยนะเผื่อเจออะไรแปลกๆจะได้ ไม่ได้กลัวคนเดียวนะ คุณเดินกลับไปที่เรือขณะที่คุณกำลังลุยน้ำคุณได้ยินเสียงของสี่ขาลุยน้ำไปด้วย คุณหยุดนิ่งและหันกลับไปเฮ้ยสวยเลยครับ น้องน้องตามเรามาครับสุนัขยืนอยู่ข้างหลังคุณแค่ไม่กี่ก้าวมาเอียงคออย่างสงสัย อ่าอย่างนี้ต้องให้น้องตามมาครับ เราอยากได้เพื่อนนะ คุณเดินต่อไปคราวนี้มีสุนัขอยู่ข้างๆหางมันกระดิกอย่างแรงจนน้ำกระจาย เมื่อถึงเรือคุณหอมเอื้อมสุนัขขึ้นมา มาเลยน้องยินดีต้อนรับสู่เรือ ที่พร้อมชิบหายกันทุกวินาทีนะครับ อ่าให้น้องอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ คุณอุ้มสุนัขขึ้นไปไว้บนดาดฟ้าของเรือมาเดินรอบๆคู่หนึ่งก่อนที่จะขดตัวเป็นลูกบอลแล้วเงยหน้ามองคุณ บางทีคุณอาจจะหาบ้านให้สุนัขตัวนี้ได้อ้าวเฮ้ย เอาผมเออเอามาเลี้ยงไม่ได้เหรอ ผมอยากเลี้ยงน้องหมานะอือผมต้องหาบ้านให้มันนึงเหรอ เอออาบ้านเหรออืม คนแถวนี้ก็มีอยู่นะหนึ่งคน อ่า ถ้าไม่ใช่นักวิจัยก็นักเดิน นักเดินทางค้าขายครับ ถ้าไม่ใช่นักวิจัยก็นักเดินทางค้าขายนะครับ โอเคเจ้าปูฉันมานี่เพื่อแก้แค้นเว้ย เอ้ยเป็นไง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  มันมีอะไรปะ ไม่มีเลยครับ โอ้ย ผมนึกว่าจะมีอะไรซะอีก จบเลยเจ้าปูแกมีดีแค่นี้สินะ นึกว่าแกจะเก่งกาจกว่านี้เสียอีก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 ขออนุญาตพักนอนที่นี่ก่อนนะอ่าคุณนักเดินทางค้าขายสนใจเอาลูกหมาไปเลี้ยงไหมครับถึงแม้ผมจะอยากเลี้ยงเองนะฮะคุณสนใจไหม เหมือนจะไม่สนใจนะฮะไม่มีข้อความขึ้นมาเลย งั้นก็นอนพักที่นี่ก่อนนะครับ โอเคคนต่อไปก็นักวิจัยครับ โอเค ถ้าไม่ไม่มีใครเอาก็ อ่ะนะต้องติดเรือกับผมไปตลอด <laughs> น่าเศร้าจริงๆ น่าเศร้าเลยวะเราจะได้มีเพื่อนไงอะไรวะล่าสุดพูดกับตัวเองแล้ว ฉันนี่มัน ฉันนี่มัน ฉันนี่มันฉันนี่มันอะไรวะฉันนี่มันเจอแล้วนะฮะปลาฉลามหัวค้อนที่เราตามหานะครับผม สายใหญ่พิเศษซะด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาไปแปะที่รูปปั้นก่อนนะฮะ โอเคเฮ้ยก่อนที่จะแปะรูปปั้นเรามาหาใครวะเนี่ย เออ เออนักวิจัยไม่ใช่เหรอลืมไปเลยเราจะเอาหมามาถามให้เขาครับว่าจะเอาไหม อ่าฮะคุณครับเอาหมาไหมครับ เฮ้ยนี่ไง สุนัขตัวนี้ต้องการบ้านคุณอยากเลี้ยงมันไหมครับ สุนัขเหรอโอ้พระเจ้าขอดูหน่อยสิ สุนัขกระโดดไปหานักวิจัยเธอคุกเข่าลงและลูบหัวมันแล้วก็ยิ้ม แน่นอนฉันอยากเลี้ยงมันและฉันอยากมีเพื่อนคุยด้วยคุณแน่ใจเหรอ อ่า ถ้าหมาไปกับเราอาจจะเจอเรื่องอันตรายแล้วก็สีมองเท่งไปด้วยกันเพราะฉะนั้นคุณเลี้ยงมันดีกว่านะฮะเออผมเป็นห่วงน้องนะถึงแม้อยากจะมีเพื่อนเออไว้เดินทางด้วยกันก็เถอะครับเอาไปแล้วครับเยี่ยมขอบคุณโอ้เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราเป็นผู้ช่วยของฉันได้ทันใดนั้นสุนัขก็ยืนตัวตรงและเริ่มร้องท้องไส้ของมันปั่นป่วนวินาทีต่อมามาสำลอกก้อนกลมเปียกออกมา มีบางอย่างแวววาวอยู่ในเสมหะเออเออนั่นมันน่าสนใจนะถ้าให้คุณอยากได้ก็เอาไปสิ ยิว มีเมือกอยู่ปะเนี่ย ฉันทำความสะอาดเองไม่ต้องว่าโอ้เหมือนคุณได้ยินผมพูดเลยนะเนี่ยเฮ้ยดีจริงๆ งั้นเราเอาปลานี่ไปแปะไว้ที่รูปปั้นหน่อยนะฮะ อ่าชิบหายแล้วอยู่เสาไหนวะเนี่ย อืมเอาปลาไปขายแล้วนะตัวหน้าเราค่อยเอาไปแปะที่รูปปั้นแล้วกันนะ ที่ไปคิดมาเราก็อยากได้เงินมาอัพเรือนะไม่ใช่อะไรหรอกนะโอเค เรามาขายปลานะผม ไข่ปูไข่เปือ ตัวกี่บาทเอ่ย สองร้อยยัดเคตังถึงพอดีครับ อ่าไม้ถ้าจำไม่ผิดนั้นใช้ประมาณสามหรือสี่วะสี่แล้วกันครับ ไม้สี่ผ้าสามถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เหล็กหนึ่ง โอเคส่วนเหล็กก้าเราใส่ทิ้งไว้แล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม้สี่จริงด้วยฮะเหล็ก เหล็กหนึ่งครับโอเค ชิวๆนะฮะโอ้โหเราได้เรือลำใหญ่เบอร์เอกใช่ปะมันเพิ่มมาเยอะไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองให้มันรู้ครับว่ามันเบอร์เอกจริงหรือไม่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  ทำไมเสียงไอ้โคบอกว่าไม่วะ โอเคครับมาดูนะครับเรือลำใหญ่ โอ้แม่เจ้า achievement เด้งบอกกับเรือระดับสามนะฮะ โอ้ โหกว้างจริงครับ อ่าไหนๆก็ไหนๆก็ขอปรับเปลี่ยนแล้วกันมันเทิกนะไม่ใช่อะไรนะ โอเคครับผมเครื่องยนต์เราใส่ได้อีกเครื่องนะถ้าเราอัพ โอ้ใช้ของนิดเดียวเองครับ โอเคครับอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เอ่อส่วนของที่เหลือน่าจะต้องเป็น อี พี หน้านะครับโอเค สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม ไปแล้วนะ